สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา ปล่อยจุลินทรีย์นะคะ มีปัญหาเรื่องบ่อ อืมอันนี้คือบ่อ ปล่อยลงตรงนี้ และถังนี้จะไปเทที่บ่อที่เขา ช่างเปิดฝาทิ้งไว้ ตรงนี้เป็นประตูเข้าตึก ตรงนี้เป็นบ่อเกรอะ ปั๊มเสีย ใช้ปั๊มจุ่มสูบนะคะ ฉันจะเอามาลาดแต่ไม่มีกลิ่นเหม็นหรอกค่ะกลัว ลาดเลย ไม่มีกลิ่นเหม็น โอ้ดูบ่อ ปกติบ่อเกรอะถ้าเปิดทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้จุลินทรีย์ รับรอง เหม็นหึ่งแต่นี่ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะเดี๋ยวไล่ลง ปั๊มจุ่มสูบชูดไปโน่น นะคะ ปัญหาเยอะค่ะตึกเก่าๆตึกเก่าๆบ่อมันเสียระบบมันพัง เราก็เทลงอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆสัปดาห์ละครั้งมันก็ช่วยกำจัดกลิ่นเหม็นได้แล้วนะคะจุลินทรีย์ จุดนี้เติมตรงนี้มันก็จะไปตรงโน้นแหละค่ะบ่อเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นท่อส่ง อันนี้ประสบความสำเร็จนะคะเรื่องกลิ่นเหม็นตึกนี้ไม่มีถ้าที่เปิดบ่อทิ้งไว้อย่างนั้น อืม เอ้าหมดเยอะแล้วพอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยเทใหม่ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ